กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับค่ายฟอร์จูนอีกแล้วนะจ๊ะมาซบที่อกน้องฟอร์จูนนะคะ Fortune Dragon อันนี้จะตามคำขอคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าอยากดูมังกรกระโดดนะจ๊ะวันนี้แอดพกมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะ มาดูตารางการจ่ายคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันหลายๆคนน่าจะพอรู้จักแล้วนะคะตัวคูณสูงสุดเป็นคูณสิบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องมังกรกระโดดอะ ตัวคูณอาจจะมากกว่าคูณสิบนะคะ ก็คืออย่างถ้าเช่นอย่างเงี้ย ก็คือ คูณสิบบวกห้าบวกเจ็ดก็คือคูณสิบเจ็ดเลยทีเดียว ลักษณะเป็นลายเดิมพันค่ะ แล้วก็มีฟีเจอร์สำหรับเปิดชนะรางวัลแน่นอน ซึ่งโดยส่วนตัวแอชูก้ารู้สึกว่ามัน ค่อนข้างไปทางเกลือนะ ก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้เปิดนะคะ มาเริ่มต้น bet บาทล้างเกลือกันก่อนแล้วกันนะ สัก สามทีแล้วกันนะคะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เอาเริ่มต้นน้องจ่ายแล้ว เมื่อวานในชูก้าดูแอดโอนะคะแอดโอบอกว่าจะทำตามสูตร bet ห้าสิบทีกดเอาเองก่อน เอาเข้าเฉย แต่เข้าแค่ห้าเท่านั้น สอง สาม สี่ ห้า สิบทีนะหก เรานับมือเลยนะกดเอง แปดแล้ว เก้าแล้ว สิบหลังจากนั้นปรับขึ้น bet สิบ สามสิบที แต่ว่า น้องจะจ่ายหรือเปล่าสูตร แอดโอ นี้จะใช้ได้กับแอดชูก้าหรือเปล่านะ อันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ย้ำนะคะ ต้องเปิดเทอร์โบไหมอะ โหแลดูทรงน้อง มังกรจะไม่โดดหรือเปล่า อ้าว คูณห้ามาจอดมา โอเค กงสีกงฉี โชคดีโชคดีนะคะทุกคน โอ้ย ทำไมแลดูเงียบสงบอะเกี่ยวกันไหม เปิดเทอร์โบสิ เอาเอาพอเปิดเทอร์โบปุ๊บคูณห้ามาก่อนสองร้อยรางวัลก้อนโตโอเค เอาไปว่าสูตรแอดโอใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยไอ้ยะสองร้อยโอเครับมาก่อน โอ้โหก้อนทองอีกสักดอกไม่ได้ เสียดายนะโอ้น้องเงียบไปแล้ว ขออนุญาตปรับขึ้นเลยไม้ยี่สิบสักสิบหมุนก่อนนะ โอ้ชีวิตติดเทอร์โบ รู้สึกว่าวันนี้เลยชูก้าจะได้ดูน้องมังกรกระโดดหรือเปล่า โอ้ไม่โดด ไม่โดดนั้น ขออนุญาตย้ำเบ็ดสักสามสิบแล้วกัน อุ้ย คูณสองสี่สิบเท่านั้น โอ้โห คูณน้อยเหลือเกิน โอ้โห ดอกนี้ต้อง โอ้โห นึกว่าจะได้คูณสิบจะแล้ว โอ้โห หลอกลวงผู้บริโภคนะ พันเจ็ดของเราจะได้ดูน้องมังกรกระโดดหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้โห มายี่สิบไหลไปเป็นน้ำ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ย้ำนะจ๊ะ โอ้พันเจ็ดของเราไหลเป็นอะไรเลย โอ้ น้องเกลือเหรอเนี่ย แต่เมื่อวาน พี จี มาดีมากเลยนะ เมื่อวานอะ แต่แอดไม่ได้ไม่ได้อัดคลิปนะคะ ปั่นเล่นๆนะ โอ้โห ไม้ยี่สิบก็แล้วไม้สามสิบก็แล้ว วันนี้ไม่ได้ดูมังกรกระโดดเลยอยู่สองร้อย โอ้พระเจ้าจอร์จ สองร้อยนะ ถ้าทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ ปรับลงไม้ห้าก่อนเลยนะ โอ้โห อย่าบอกว่าโดดไม้ห้านะ นั่นไง ลางสังหรณ์เราบอกแล้วนะว่าเราควรจะลดเบ็ดแต่ไม่ควรลดเยอะ <laughs> ลงมาไม้ห้าโดดเฉย เอามาดูกันว่าแปดหมุนของเราน้องกระตุยจะให้เท่าไหร่ เอาไม่ใช่กระตุยน้องมังกร กองชี้กองชี้ โอ้ยคูณหน่อยคูณหน่อยไหลหน่อย สามหมุนสุดท้ายแล้ว ก้อนทองก้อนทองขอตัวแพงขอตัวแพง อือหือ พามพามโอ้โหรับมาร้อยห้าสิบสอง มาโดดไม้ห้านะ ต่อชีวิตได้ชุดก้ามาอีกนิดนึง เอาเลขเก้ามาแล้วกันจะก้าวหน้านะจ๊ะ แต่ว่าโดด อือหือ มันจะว่าจะโดดสามอุ้ย ดอกนี้นี่ห้าสิบสี่ โอ้โห ถ้าเบ็ดหนักนี่ บึมบัมซัมเบ้ให้หน่อยไม่ได้นะ Nice ก่อน nice ยังไงก่อน โอ้ยไหลหน่อย มังกรน่าจะขี้เกียจกระโดดนะทุกคน โอ้หมดไปอย่างรวดเร็ว เหลือร้อยสี่สิบเท่านั้นเอาสัก ไหนๆก็หมดแล้วหมดตูดไปเลยแล้วกันนะ <laughs> โอ้โห คลิปนี้หมดไวมากแล้วก็สั้นมากต้องขออภัยนะคะ พันเจ็ดอะ เหลืออยู่หกสิบอะ เอา สามหมุนสุดท้าย หมดไปอย่างรวดเร็ว เอาเก้าบาทสุดท้าย หมดเลย หมดเกลี้ยงอดหลอด พกมาพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกว่านะคะ ตอนนี้เหลืออยู่สามเท่านั้น จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ จะทำตามคำขอ ของ เอฟ ซี แล้ว ที่ขอมาว่าอยากดูน้องมังกรนะคะ ซึ่งน้องก็ไม่ยอมโดดเลย โดดครั้งเดียวแต่แบบเบ็ดต่ำมาก <sighs> หมดสรุปได้ว่า น้องเกลือนะคะ ทุกคนต้องขออภัยคลิปอาจจะสั้นไปนิดนึง ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำ มันเกลือทุกคนหนีไป ไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ แต่ตามเพื่อความบันเทิงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่เกมหน้า สวัสดีค่ะ